ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินการประกันคุณภาพภายนอกโรงเรียนบ้านศรีป้านสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต1 ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านศรีป้าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต1 เลขที่ 10 หมู่ที่ 5 ตำบลทาขุมเงิน อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พศ 2481 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 โรงเรียนบ้านศรีป้าน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 ราย และในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 มีนักเรียนจำนวน 153 ราย แบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาลจำนวน 27 ราย และประถมศึกษา 126 ราย ภายใต้การบริหารงานโดยนายสามารถสุทะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านศรีป้าน ปรัชญาโรงเรียนบ้านศรีป้าน วิชาจรณสัมปันโน หมายถึงความรู้ดีประพฤติดี คำขวัญโรงเรียนบ้านศรีป้าน ความรู้ดีมีคุณธรรมน้อมนำภูมิปัญญาพัฒนาคุณภาพชีวิต เอกลักษณ์ของสถานศึกษา สืบสานดนตรีพื้นเมือง อัตลักษณ์การศึกษาขั้นพื้นฐานรู้คุณค่าร่วมสืบสานภูมิปัญญาดนตรีพื้นเมือง อัตลักษณ์ปฐมวัยเรียนรู้ดนตรีพื้นเมือง วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านศรีป้าน ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรมบริหารจัดการศึกษามีคุณภาพและมาตรฐาน อนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น สืบสานดนตรีพื้นเมืองชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืน กลยุทธ์ของโรงเรียนบ้านศรีป้าน กลยุทธ์ที่ 1 พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาทุกระดับ กลยุทธ์ที่ 2 พัฒนาครูและบุคลากรให้มีศักยภาพในวิชาชีพ กลยุทธ์ที่ 3 พัฒนาระบบบริหารจัดการเน้นการมีส่วนร่วม กลยุทธ์ที่ 4 ส่งเสริมดนตรีพื้นเมือง แนะนำห้องเรียนและบุคลากร ชั้นอนุบาล 1 ครูประจำชั้นนางจุฑารัตน์พวงทอง ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ชั้นอนุบาล 2 อนุบาล 3 ครูประจำชั้นนางวรัญญาสุยะดุ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ครูประจำชั้น นางสาวสุภัทราเสาภาษีตำแหน่งครู ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ครูประจำชั้น นางสาวสิริลักษณ์ปนสิงห์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครูประจำชั้น นางสาวสุรีฉายขันอัศวะตำแหน่งครู ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครูประจำชั้น นายพัสกรมาลารัตน์ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครูประจำชั้น นางสาววิมวิภาคำแปง ตำแหน่งครู ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครูประจำชั้น นางนฤมลกันทกาศ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากิจกรรมลูกเสือ จ่าสิบตรีสุรักษ์เชื้อหลุบโพตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ครูผู้สอนวิชาภาษาอังกฤษนางสาวปริมาคิดการตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ 1.1 ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา สามารถประยุกต์ใช้ทั้งความรู้ทักษะและเจตคติในการพัฒนาการเรียนรู้การแก้ปัญหาการปรับตัวให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงและการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสมตามบริบทสถานศึกษา 1.2 ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา ผู้เรียนมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัยใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงานรักความเป็นไทยและมีจิตสาธารณะ รวมทั้งมีจิตสำนึกที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเมือง การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีคุณธรรมจริยธรรม มีความรับผิดชอบ ต่อตนเองและส่วนรวมให้ความสำคัญต่อการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น สิ่งแวดล้อม ประเพณีวัฒนธรรมไทย ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ และมีความพร้อมใช้ชีวิตในบริบทต่างๆของโลก 1.3 ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้สามารถเรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านกระบวนการคิดตามความสนใจความถนัดด้วยวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายสามารถประเมินการเรียนรู้ของตนเองได้ มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 วิสัยทัศน์พันธกิจและค่านิยมของสถานศึกษา ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายทั้งภายในภายนอกมีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษาที่สะท้อนผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา 2.2 นโยบายทิศทางกลยุทธ์และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ สถานศึกษากำหนดนโยบายทิศทางกลยุทธ์และแผนงานที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์พันธกิจและค่านิยมของสถานศึกษา มีการบริหารงานอย่างมีส่วนร่วมระหว่างครู บุคลากรทางการศึกษาและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องสามารถวัดความสำเร็จได้ มีการประเมินกลยุทธ์การบริหารเพื่อพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการนำผลการประเมินคุณภาพภายในและการประเมินคุณภาพภายนอกครั้งก่อนมาเป็นส่วนหนึ่งในการปรับปรุงพัฒนาตามข้อเสนอแนะอย่างเป็นรูปธรรมและรายงานผลการดำเนินงานต่อสาธารณชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการและบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการมีกระบวนการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล สามารถสร้างแรงบันดาลใจและความร่วมมือของครูและบุคลากรทางการศึกษาในการปฏิบัติงาน ด้วยความรับผิดชอบและรับฟังข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย 2.4 แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษาจัดทำแผนงานพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการดำเนินงานตามแผนงานในการพัฒนาความรู้ทักษะวิชาชีพการจัดการความเสี่ยง ความปลอดภัยและการดูแลคุ้มครองผู้เรียน 2.5 กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ สถานศึกษามีการนิเทศและประเมินผลการปฏิบัติงานนำผลการประเมินการปฏิบัติงานไปใช้ ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้และช่วยเหลือแนะนำส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ 2.6 การใช้สื่ออุปกรณ์ระบบเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา สถานศึกษามีระบบเทคโนโลยีที่สนับสนุนการจัดการศึกษา มีการใช้สื่ออุปกรณ์ที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการพัฒนาตนเองของครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการประเมินผลการใช้ระบบเทคโนโลยี สื่ออุปกรณ์และปรับปรุงพัฒนาอย่างเหมาะสมกับผู้เรียนและบริบทของสถานศึกษา 2.7 การจัดสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ สถานศึกษามีอาคารสถานที่สภาพแวดล้อมพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้สิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอปลอดภัยถูกสุขลักษณะเหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้และสนับสนุนการพัฒนาตนเองของผู้เรียน มีแผนการบำรุงรักษาอาคารสถานที่มีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่ตรวจสอบได้มีการประเมินความเสี่ยงตามบริบทสถานศึกษาซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัยและปรับปรุงมาตรการการดำเนินงานทุกด้าน 2.8 สวัสดิการสวัสดิภาพแนวทางการป้องกันโรคอุบัติภัยและภัยพิบัติ สถานศึกษามีการจัดสวัสดิการโภชนาการที่ดี มีสถานที่รับประทานอาหารห้องน้ำถูกสุขลักษณะ จัดสวัสดิภาพสำหรับผู้เรียนตรวจติดตามเฝ้าระวังสุขภาพ มีแนวทางป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดตามเฝ้าระวังป้องกันการเกิดอุบัติภัย มีการซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัยด้านภัยพิบัติร่วมกับผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการปรับปรุงพัฒนาแนวทางการดำเนินการทุกด้าน 2.9 ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน สถานศึกษามีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบได้แก่การรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองผู้เรียน การส่งเสริมผู้เรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหาการส่งต่อผู้เรียนกรณีที่มีความจำเป็น 2.10 การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครององค์กรและชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน สถานศึกษามีฐานข้อมูล มีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองชุมชนและหน่วยงานภายนอก สื่อสารให้ความรู้สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการศึกษาและการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนโดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ที่เหมาะสม มีการสร้างเครือข่ายสนับสนุนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินการร่วมกันเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ 3.1 การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สถานศึกษาออกแบบหลักสูตรสถานศึกษาและแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานตามบริบทสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลความสนใจและความต้องการของผู้เรียนเพื่อเสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์รวมทั้งมีการประเมินเพื่อปรับปรุงหลักสูตรให้เป็นปัจจุบัน 3.2 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ครูจัดการเรียนรู้เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์จัดกิจกรรมบูรณาการส่งเสริมเจตคติที่ดีตามความต้องการความถนัดและความสนใจของผู้เรียน โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่คำนึงถึงการมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์ของผู้เรียนผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง 3.3 ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ครูมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยการมีส่วนร่วมของผู้เรียนผู้ปกครองเพื่อพัฒนาการเรียนรู้มีระบบสารสนเทศเพื่อกำกับติดตามวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนรายบุคคลให้ข้อมูลป้อนกลับเพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาตนเองและนำผลการประเมินมาเป็นข้อมูลในการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอย่างเหมาะสมเป็นรายบุคคลและรายงานผลการเรียนรู้ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ ภาพการดำเนินกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา